โอเคครับ เราเตรียมงานเรียบร้อยแล้วครับ คุณนุ่มครับ น้องกวางเริงล่าครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ภายใต้การสร้างสรรค์งานของเรานะครับ เราไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ถนนเราโรยด้วยทองนะครับ แล้วก็ลูกโป่งแห่งความรักนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศงานนะฮะ เตรียมเนื้อที่ไว้ให้แขกเรือได้นั่งนะครับ ทั้งหมด ห้าร้อย คนนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาในงานนะครับ แขกผู้ใหญ่ก็จะนั่งข้างในนี้นะฮะ เป็นเก้าอี้ที่มีรูปหัวใจนะครับ สร้างสรรค์โดยคุณออฟนะครับ เป็นไงฮะ เรามีการเช่าลุงมาด้วยเห็นไหมฮะ มีลุงกินน้ำในวันงานด้วยนะฮะ นี่เราซ้อมก่อน เราซ้อม นะฮะ เราจะใช้วันแต่งงานของทั้งคู่นะฮะ เป็นวันประกาศรีฟาร์มไปเลย นะครับ คือเราหลอกคนมางานแต่งฮะ แต่จริงเรารีฟาร์มนะครับ แต่สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราจะหลอกเขาว่ารีฟาร์มครับ แต่จริงแล้วเราจัดงานแต่ง นะครับ อ่า ตรวจดูความเรียบร้อย โอ้โห ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ ขอเชิญแขกเรือเข้ามาในงานได้เลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเลขาแคทครับ เลขาแคท เลขาแคทเลขาแคทไปยืนตรงนู้นครับ
ครับผม
ตามประธานโจมาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมานะครับ เลขาแคทยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ซองนะครับ ซองใสนะ ใครใส่ ใครให้ซองทึบมึงไปนอนบ้านต้นไม้ นะครับ ถ้าใครซองใส แล้วมีเงินแบงค์พันนะครับ ให้มันเดินเข้ามาในตรงนี้นะฮะ ให้มาดูความสวยงามของฟาร์มเรา นะครับ ถ้าใครใส่มายี่สิบบาทไล่มันกลับบ้านไป นะครับ อ่า เสร็จแล้วพอ ถึงเวลาก็นั่นนะครับ เราก็มีพนักงานเสิร์ฟนะฮะ ชื่อ เจ ที เอ็น นะครับ ซ้อม ซ้อม เขาทดสอบความแข็งแรงของเก้าอี้อยู่นะฮะ กระโดดไปกระโดดมาย้องแยงย้องแยงย้องแยงนะฮะ อาหารหลักของเรามีอะไรบ้างครับ คุณเลขาแคทครับ อาหารในงานเรามีอะไรบ้างครับ
มีปลาผัดผงกะหรี่ค่ะ
ปลาผัดผงกะหรี่ แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็วัวทอดค่ะ
วัวทอด อืม มีปลาวานชุบ
แพะย่าง
ปลาวานชุบแป้งทอดมีไหม
แล้วก็ ฉลามหั่น ค่ะ
โอ้โห
ฉลามหันเออฉลามหัน
โอ้ฉลามหัน ฉลามหัน โธ่แม่คุณ
อ่า
อย่าลืมกวางทองชุบแป้งทอด เราเลี้ยงไว้สองร้อยตัวเพื่องานนี้โดยเฉพาะ นี่ผมไม่เคยใช้โบซื้อถนนทองมาก่อนเลยนะเนี่ย นี่เพื่องานนี้โดยเฉพาะ โอ้ย ช่างดู สวยงามซะนี่กระไร โอเค เราก็มาแจ้งข่าวแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับท่านออฟนะครับมายิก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 จะให้ผมรีฟาร์มนะครับบอกไม่ต้องรอถึงหมื่นหรอกรีเลยรีเลยรีเลยเนี่ยครับ ผมมาคันไม้คันมือยิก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 เดี๋ยวกดรีซะเลยนี่ อืม อ่ะไปไหนล่ะท่านออฟไปไหนล่ะ
อยู่ในบ้านครับ
อ้าวพอเสร็จแล้วเขาก็เข้าไปนอนเนาะ ไหนเราเชิญชวนนี่มี แขกเหรื่อคนไหนอยู่ว่างอยู่บ้าง เราเราเลือกได้แขก เราเชิญได้เฉพาะคนที่เป็นสีเขียวเหรอ นี่ไงไลลาเป็นสีเขียวอยู่แปลว่าเขาเล่นอยู่เหรอ
ใช่
และที่เป็นสีฟ้าฟ้าเนี่ย สารานลมเนี่ย ก็ออนไลน์อยู่ หรือว่าเขาไม่ได้อยู่เกมนี้ ไม่รู้ว่าเชิญทุกคนเลยอ่ะอ่ะใครว่างก็มามาดูมาดู มาดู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  มามา โอ้โหเกือบจะเชิญไอ้จ่า ไอ้จ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้จ่ามันมา
หนูก็อยู่นี่แล้วจะเชิญหนูทำไม
ไอ้เอาเหรอไอ้จ่ามางานล่มเนี่ย
ล่มจริงแหละ
แต่ก็ดีเหมือนกันนะเขาก็ช่วยประชาสัมพันธ์ฟาร์มเราด้วยนะ ทุกวันนี้ทัวร์มาลงทุกวันทุกวันทัวร์จ่าเนี่ย แต่ก็แต่ก็ยอมรับเขาอย่างนะว่าเนี่ยเขาเขายอมรับคำเชิญเป็นเพื่อนกับพี่โจนะ
<laughs>
ก็โอเคนะก็ อย่างน้อย อืมก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาหรอก
สติสติ
โอเค
ฮัลโหล
เราเชิญหมดแล้ว ฮะเสียงใคร
อย่างใครอ่ะ
ไม่รู้มีเสียงใคร
ฮัลโหล
นี่ไงฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย ได้ยินไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล แคท
จ้าจ้า
หรือว่าเสียงเราคุยกันเองสองคนวะ
ฮัลโหล นั่น โอ้ยเสียงออฟ
หรือว่าเสียงนกแก้ว
ไอ้ออฟเดี๋ยวเถอะ
เอองงนะเนี่ย
ไอ้ก็งงอยู่ว่าเสียงใคร
เราก็งงว่าเสียงใครวะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห
เดี๋ยวดูดิจะมีใครรับคำเชิญเราเข้ามาดูพิธีเตรียมงานแต่งบ้าง
อะไรอ่ะผมผิดอะไร
เออเราก็นึกว่าเสียงนกแก้ว
เฮ้อ
อุตส่าห์เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากหมา
ฮัลโหลครับฮัลโหล อ่ะก็ฟังนะเสียงใครเสียงใคร
อุตส่าห์เปลี่ยนจากหมาเป็นนกแก้วมาแล้ว
ยังไม่ได้ดูชื่อด้วยประเด็น
เออ เปลี่ยนจากหมาเป็นนกแก้วแล้วยังยังหลอนอยู่นี่
<laughs>
อืม เชิญจ่ามาเลยดีไหม เขาจะมาไหม
อื้อหือ เละแล้วจะบอกเลย
เละเลยนะบอกให้
ณตรงนี้เละเลยนะ
เละเลยนะ เฮ้ยจ่ามาดูพิธีรีฟาร์มหน่อย
อืม
โอเคเอาแค่นี้เดี๋ยวรอจะมีแขกเหรื่อมาไหม